เกิดอะไรขึ้นกับลิซ่า แฟนทั่วโลกแห่ติดแท็ก วาย จี Stop sabotaging Lisa จงติดแท็กกันต่อไป ตอนนี้ทั้งบ้านจีนและบ้านไทยเริ่มประกาศชัดเจนแล้ว และน่าจะทยอยประกาศอีกหลายประเทศ เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของคนรักศิลปินแท้จริง พวกเราเข้มแข็งและไม่สนคำคัดค้านจากที่อื่นเหมือนดังแต่ก่อน ขนลุกเลยตั้งแต่ติ่งมา นี่คือความรู้สึกส่วนหนึ่งของเหล่าแฟนคลับลิซ่า ลลิษามโนบาล สาวไทยหนึ่งเดียวในวงเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังระดับโลกจากค่าย วาย จี Entertainment Blackpink ที่ต่างเห็นพ้องเป็นเสียงเดียวกันว่า ศิลปินที่รักของพวกเขากำลังถูกกระทำบางอย่างที่ไม่ยุติธรรมจากต้นสังกัดและทีมงาน โดยแฟนคลับลิซ่าทั้งหมดจากหลายประเทศทั่วโลกได้ร่วมใจกันติดแฮชแท็ก วาย จี Stop sabotaging Lisa ขึ้นมา เพื่อแสดงจุดยืนและแสดงออกถึงการปกป้องตัวศิลปินที่รักยิ่ง จนติดอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่าย วาย จี อย่างถล่มทลายอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นหลายคนอาจตามไม่ทันหรืออาจยังไม่ทราบว่ามีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไร ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับของสาวลิซ่าได้เขียนบรรยายสรุปถึงที่มาไว้หลายต่อหลายคนด้วยกัน โดยทางเราได้รวบรวมบทสรุปสั้นๆ สำคัญสำคัญไว้ให้แฟนๆที่ยังไม่ทราบเรื่องมาไว้ดังนี้ เริ่มจากช่วงนี้งาน วาย จี หยาบไม่ไหว ปกติแฟนจีนจะทำงานร่วมกับแบรนด์ เพราะแบรนด์จะมา brief กับแฟนคลับว่าจะปล่อยอะไรวันไหน ต้องการ hot search กับแท็กที่เท่าไหร่ มีแฟนจีนมาแฉว่าแบรนด์ที่ทำงานกับน้องโดย วาย จี ผิดคำพูดผีใส่ยังไงบ้าง แม่บาเปิด donate รถแห่ เบสไทยกับเบสฟิลิปปินส์เข้าร่วม เบสเก่าปิดบ้านเพราะไม่เห็นด้วยกับรถแห่และข้อเรียกร้อง เบสเก่าหาคนมารับช่วงต่อใครอยากทำต่อให้เดมไป บุลการีประกาศว่าจะมีแคมเปญซัมเมอร์กับลิซ่า เอาเป็นว่าเทรนแท็กไปอย่าหยุด